เมื่อปล่อยให้น้ำมันเครื่องเหนียวข้นไม่ถ่ายจะเกิดความเสียหายอะไรกับเครื่องบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ มาแล้วครับอย่างแรกตัวนี้เป็นเครื่องฮิโนต้านะครับสีส้ม หกจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้ไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ ดึงมาแบบ ไม่มีแรงต้านเลยนะครับ แล้วก็สำรวจดูแล้วก็สายน้ำมันแตกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุเกิดจากมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวนี้ โอเคเช็คสภาพภายนอกเรียบร้อยนี่ครับ เปิดฝาครอบวาล์วออกมา หนึ่งจุดที่เสียหายก็คือ แผ่นล็อกก้านกระทุ้งวาล์วนะครับ แตกสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มีพวกคราบน้ำมันเก่าอะไรเงี้ยครับ เกาะเต็มเลยครับเห็นไหม เนี่ยจะเป็นคราบน้ำมันที่แบบว่า มันเป็นน้ำมันนะครับ ที่เราไม่ได้ถ่ายแล้วก็พอมันเหนียวพอมันมาจับอะไรพวกนี้แล้วมันจะเกิด ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ นี่ดูนะครับ แต่ละจุด มันก็จะมีแตกมีหักนะครับ แล้วก็จะเป็นคราบน้ำมันตัวนี้ก็คือวาล์วหลุดออกมาเลยนะครับ เห็นไหม น่าจะวาล์วน่าจะค้างนะครับ วาล์วไอเสียนะครับ ตัวนี้นี่หลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ไอตัว ตัวรองก็หายไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาเก็บมาก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดไอ้พวกชุดนี้ออกมานะครับ พวกชุดวาล์วเนี่ยถอดออกมาเช็คความเสียหายนะครับ นี่ก็ประเมินความเสียหายเบื้องต้นก็มีแผ่นล็อกวาล์ว แล้วก็วาล์วค้างนะครับ เดี๋ยวต้องถอดออกมาแล้วก็มาทำการบดวาล์วกันนะครับ ตัวนี้ ดูครับคราบน้ำมันเหนียวเลยนะครับ ตัวนี้ นี่แหละครับคือสาเหตุนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดชุดนี้ออกเลยนะครับ หลังจากที่เราถอดเสร็จแล้วครับนี่ ความเสียหายนะครับ แผ่นล็อกก้านกระทุ้งนะครับ ขาด ด้านข้างนะครับ ฉีกขาดไปเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็วาล์วไอเสียนะครับ ตัวนี้ค้างนะครับ เพราะว่ามันมีคราบน้ำมันจับตามหลอดวาล์วอะไรเงี้ยมันกดไม่ค่อยลงนะครับ พอมันกดไม่ลงมันค้าง มันก็ทำให้ระบบ การทำงานนะไม่สมบูรณ์นะครับ มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่แบบว่าไม่ทำงานตามปกติ มันก็ก่อให้เกิดความเสียหายตรงจุดอื่นนะครับ เนี่ยก็ตามสภาพแล้วครับที่เสียหายไปนะครับ ตัวนี้ ไว้พอเรากดเนี่ยมันกดไม่ลงเลยนะครับ เพราะว่ามันแข็งมากต้องใช้ พลังเยอะพอสมควรนะครับ กว่าเราจะกดมันลงไปนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดพวกนี้คราบเขม่าอะไรเสร็จแล้วก็ จะทำการบดวาล์วเนาะ นี่ครับ ความเสียหายที่เราเจอนะครับ ตัวนี้ก็จะมาทำการบดวาล์วเลยนะครับ ผมจะ ผมอะแต่ก่อนนะผมเคยใช้ไอ้ตัวสว่านนะครับ แล้วก็ปั่น อืมผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเค มันเร็วครับมันใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันบางทีอ่ะมันกว่ามันต้องบดนานมากนะครับ ปั่นกว่า เพราะว่ามันรั่วนะครับ บางทีเราลองดูแล้วมันรั่ว เราก็ต้องกลับมาปั่น พอปั่นเยอะๆจริงๆอ่ะเดี๋ยว บ่าวาล์วทรุดอีกนะครับ ผมเลยเน้นแบบว่าใช้แบบดั้งเดิมดีกว่า ก็คือเคาะแบบนี้นะครับบดด้วยการเคาะนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ตัว แล้วก็มาเช็คดูนะครับว่า มัน ใช้ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยครับมาดูตรงนี้ มันก็จะขาวๆเป็น เส้นขีดขาวๆนะครับก็คือว่าความสะอาดก็ตรวจสอบดูครับพวกตามดอะไรเงี้ยให้ไม่มีนะครับก็นี่ครับล้างทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วนะครับฝาฝาบนนะครับแล้วก็ตัว ลูกสูบตัว แข้งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูน้ำมันเครื่องกันครับตัวนี้เนี่ยผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับตัวนี้ ก็คือเหมือนปัญหาต้นคลิปแล้วครับดูการหยด ของน้ำมันนะครับการไหลนะครับตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ ลูกค้าบอกว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับเนี่ยเป็นสีคาราเมลเลยครับคล้ายๆไอ้ พวกไอ้ที่กาแฟครับที่เขาใส่กับกาแฟพวกคาราเมลนะครับรวมกับความเหนียวของมันนะครับซึ่งปกติแล้วไอ้ตัวน้ำมันเครื่องมันจะต้องไหลใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบมันค่อยๆแบบเหมือนน้ำตาลเคี่ยวครับมันหยดลงมานะครับเนี่ยพอมันเหนียวจัดนะครับพอมันขึ้นไปบน ห้องสูบอะไรพวกนี้มันก็จะไปจับตามหลอดวาล์วก้านวาล์วไอดีไอเสียนะครับก็เกิดการค้างนะครับพอมันหนืดมันเหนียวนะครับการทำงานก็ไม่มีการหล่อลื่นแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกาวไปจับทำให้ไอตัว ก้านวาล์วกับหลอดวาล์วเนี่ยมันหนืดนะครับเวลาหนืดพอนานๆไปทิ้งไว้ก็กลายเป็นว่าแข็งวาล์วค้างไม่ลงกดไม่ลงนะครับวาล์วก็เกิดการรั่วก็ไม่มีกำลังอัดนะครับเนี่ยครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับหลายๆท่านก็ผมเห็นว่ามันเป็นกองกองเปียกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยใส่น้ำมันเครื่องไปในนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า oil level อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าปริมาณน้ำมันเครื่องที่เราต้องใส่ไปนะครับตัวนี้เป็นกองเปียกนะครับสังเกตดีๆครับถ้ามันมีลักษณะเนี้ยกรุณาว่าให้ใส่น้ำมันไปด้วยนะครับเพราะน้ำมันมันจะไปช่วยจับฝุ่นนะครับเวลาเข้าไปในเครื่องนะครับเนี่ยก็คือเขาเรียกกองเปียกนะครับ โอเคในส่วนของตอนตัวนี้ผมใส่ให้ลูกค้าไปละนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใส่ไปปริมาณไหนนะครับใส่ยังไงนะครับ เนี่ยมันก็จะมีอ่างอยู่ตรงนี้ครับเราใส่เข้าไปมันก็จะมีขีดบอกอยู่นะครับว่าเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยครับเนี่ยขีดมันอยู่ข้างๆเห็นไหมสองขีดนะครับ low กับ high เนี่ยครับ นี่คือใส่แค่นี้ครับ ไว้ช่วยจับดักจับฝุ่นที่มันจะเข้าไปในเครื่องนะครับเพราะตัวนี้มันจะเป็นกองเปียก นะครับมันจะมีกองแห้งกองเปียกนะครับ กองเปียกตัวนี้ก็มันก็จะมีไอ้ฟองน้ำอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนจะเป็นฟองน้ำนะครับ นี่คือกองเปียก ก็เวลาเจอแบบเนี้ย ซื้อมาหรือว่าอะไรเงี้ยกรุณาใส่น้ำมันลงไปด้วยนะครับก็มันมันเครื่องที่เราถ่ายนั่นแหละครับก็คือถ้ามันเหลือเพราะว่ามันหนึ่งลิตรอ่ะมันใส่ไม่หมดหรอกครับในในตัวเครื่องพวกเนี้ยเราก็มาเทใส่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จก็เอามาเทใส่ตัวกรองอากาศด้วยนะครับตัวนี้ก็ ช่วยได้เยอะนะครับ ในการดักจับฝุ่นละอองนะครับเดี๋ยวพอใช้ไปนานก็จะเป็นคราบดำๆติดอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีฝุ่นมีอะไรเงี้ยเราก็ถอดออกมาแล้วก็ใช้เบนซินล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดเสร็จก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ เพราะบางคนที่เห็นมาก็คือบางทีไม่ได้ล้างเลยครับ เป็นตะกันเป็นเกาะเต็มเลยนะครับอันนั้นก็ถือว่าสกปรกเกินไปนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ในส่วนของตัวนี้ในการใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวเนี้ย เราจะใส่ประมาณว่าปริมๆกับไอตัว เนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกอะไร <laughs> ผมลืมชื่อที่เราใส่น้ำมันเครื่องอันนี้มันจะประมาณนี้ครับให้มันปริ่มประมาณนี้ตัวนี้เครื่องมันเอียงนะครับผมต้องตั้งให้มันตรงมันถึงจะมาตรงนี้พอมันเอียงไปแล้วมันก็เหมือนมันตกไปเราไม่ใส่เกินกว่านี้นะครับเพราะถ้าเกินกว่านี้เดี๋ยวมันขึ้นห้องสูบก็จะเกิดควันขาวติดยากหัวเทียนบอดอะไรเงี้ยนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับเขาจะมีระดับให้อยู่นะครับฝา ระดับประมาณฝาปิดน้ำมันนะครับมันจะมีแถบล่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นฮิโนต้านะครับเครื่อง หกจุดห้า แรงเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานดีนะครับลองดูละ นี่ครับตรงนี้ในขั้นตอนของการสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะลองครับก็นี่ครับเปิดไปที่ on เนาะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีตัวโช้คกับน้ำมันนะครับตัวโช้คจะอยู่ข้างบนนะครับสีเทาๆขาวๆนี่นะครับ เวลาเราจะติดเครื่องเราก็ดึงมานะครับ แต่น้ำมันน้ำมันน่ะน้ำมันเชื้อเพลิงก็สีดำนะครับอยู่อยู่ถูกจุดแล้วครับถ้าเป็นลักษณะนี้คือเปิดอยู่แล้วนะครับเนี่ยเวลาจะติดเครื่องนะครับเราดึงมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ส่วนไอ้ตัวสีดำก็ปล่อยไว้ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับมันก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ เนี่ยถ้าเครื่องมันสมบูรณ์นะครับเราไม่จำเป็นต้องดึงแรงดึงเยอะนะครับเราดึงนิดหน่อยมันก็ติดแล้วนะครับเหมือนตัวนี้เดี๋ยวลองดูครับ ในส่วนของปัญหาตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากกันไว้นะครับน้ำมันเครื่องสำคัญนะครับในการหล่อลื่นและการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับอย่าปล่อยให้เหนียวนะครับก็คือถ้าเราใช้นานหนักก็ถ่ายบ่อยหน่อยนะครับ ก็ลองสังเกตเปิดดูนะครับถ้ามันเหนียวเหนียวแบบสีไม่ค่อยดีแล้วก็เปลี่ยนถ่ายนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับราคา ขวดหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่เองนะครับน้ำมันเครื่องสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม